ครับซอยสองพัฒนานิคมไหนเห็นเปล่า
ลงลึกแล้ว
นู่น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 ปลายไม้นู่นปลายไม้นู่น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 ไงขวานู่นนะเห็นปะเห็นปะเห็นปะเออน่ะ
โอ้ ไกลเลยนะ
ถูกปะ
สี่สิบ ห้า หกสิบปะ ลอยเกินไกลเกิน มอง
อือ โดนด้วยอ่ะ
โดนดิ
ฮะ
โดน
โดนจริงอ่ะ
เอ้าไม่หลุดเอ้านึกว่า หลุด
เฮ้ยแม่นแท้
<laughs> ห้าสิบหกสิบ ตีไว้ ประมาณหกสิบ
หกสิบคืออะไร หกสิบเซน
ประมาณหกสิบ ไม่หกสิบเซน เหมือนห้าสิบห้าสิบอะจะโดนแหล่ไม่โดนแหล่
อ๋อหกสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ แล้วเด็กไข่เนาะ
อากาศไงอ่ะ
โดด
อากาศไงหกสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
อ่า กะประมาณเลย เลย ที่บนไปประมาณคืบหน่อยๆ
อ๋อ ยอดเลยครับ นี่ ยังรอเลย โชว์ดิ <laughs> โอเคครับ